แม่จัดใหญ่นะคะ ซ้อมพูดก่อนเราจะพูดว่าอะไรครับ
ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขนะครับ
เออ กูอยู่กับมันได้ กูทำงานก็โอเคแล้วแหละ
Happy Anniversary
วันนี้วันอะไรคะ
วันครบรอบเจ็ดปีครับ
แม่จัดใหญ่นะคะ
หลายดอกเลย
หลายดอกนะคะ ยังไงนะคะ
มันตั้งอีกครั้ง
เออแต่งอีกครั้งนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ เอาบังหน้าไปเลยไหมคะ เดี๋ยวเมียเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะคะ เฮ้ย arin แม่ง arin แม่งมาแอบอยู่ตรงนี้ ลองซ้อมพูดก่อนเราจะพูดว่าอะไรครับ
ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขนะครับ
นะครับ
ไหนซ้อมหนึ่ง
ลอง
ขอให้คุณแม่มีความสุขนะครับ
สองสาม
สองคนนะ คุณพ่อคุณแม่นะ
คุณพ่อและคุณแม่นะครับ
คุณพ่อแล้วคุณแม่นะคะ
มีความสุขนะครับ
สุขมากค่ะนะครับ
ภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ภาษาอังกฤษพูดอะไรนะคะ
Happy Anniversary ครับ
Happy Anniversary ครับ
เออ
เออ
เอ๊ไปหนึ่งสองสามไปเลย
พี่ happy นะคะพ่อของพ่อคุณบ้านคุณพ่อนะครับ
อ่า
ค่ะ
มา
ต่อก่อนด้วยก่อนเลย
เอาไหม
ให้ช่วยเป่าให้มันมีนะ
ก็ดึง
เป่าเลยเอาไป
ไปก็เดี๋ยว daddy มาช่วยเป่า
หนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณมากครับ ครบรอบกี่ปีครับ เจ็ดปี เย
เย้
้
เคยเป็นแบบเคยมีแบบนี้
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้อะไรนะครับ
ไออีกทีหนึ่ง happy อะไร
พี่เอลเฟนนะคะ
เออ อีกทีหนึ่ง
Happy anniversary
เอาเอาดังๆแบบเมื่อกี้ครับ
Happy
เออโอเคหนึ่งสอง Happy Anniversary
อันนี้นะครับ เอารูปไปให้เมียดูเวลา ทำงานเหนื่อยท้อแท้ แล้วบอกว่า เออ กูอยู่กับมันได้ กูทำงานก็โอเคแล้วแหละ ไม่มีอะไรเหนื่อยไปกว่านี้แล้ว
ไหนเชิญดิเชิญดิ
จุ๊บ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 ไม่เอาหอมเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เออ
It's a wedding. We're having a wedding. Everybody is attending. It's a wedding.
ได้ก่อนแล้ว
We're celebrating. Everybody is attending.